วันนี้ รับบทเป็นลิง แกะมะพร้าว ตุ้มอยากกินมะพร้าวเหรอตุ้มอยากกินมะพร้าวเหรอ โอ้ ทำตัวเรียบร้อยบ้างไม่ได้เหรอลูก โอ้ชีวิต มันกินยังไงล่ะแม่มะพร้าวลูกเนี้ยขโมยยายมาตั้งแต่เมื่อวานละยายงอนละ อืมมันกินยังไง อืม ทำตัวเรียบร้อยเหมือนพี่ขามไม่ได้เหรอ ขามน่ารักเรียบร้อยให้แม่เฝ้าน้องก่อน เฝ้าเฝ้าน้องก่อนนะ น้องแกะมะพร้าวให้กิน พี่ก็อยากกินมะพร้าวด้วย โอ้ ชีวิต ชีวิตของหมาบ้านนี้ มะตูม กินไม่ได้กินหญ้าแทนเล็มหญ้าแทนแล้วกัน มันทำไมกินยากจัง มอมว่าแล้วจมูกมอมอะไรโอ้โห เฮ้ยถอดใจหรือยังลูกมันเหนื่อย เหนื่อย เฮ้ยกินแยกแกงมะพร้าวลูกเดียว อ่ะพี่เมฆตื่นแล้วอรุณสวัสดิ์พี่เมฆมาดูมาดูมาดูลิงมาดูลิงดูมาดูลิงมาดูลิงมาดูลิง พี่เมฆมาดูลิงพี่นะว้าพี่เมฆอ่ะทักทายพี่เมฆก่อนแย่งความรักกับโอเคแต่ก็ห่วงมะพร้าวอยู่ เออชีวิตวุ่นวาย อืมพี่เมฆรักนะ แต่จุมก็ห่วงมะพร้าวอยู่พี่ขามอย่ามายุ่งมะพร้าวจุมนะอย่ามายุ่งนะ มะพร้าวลูกเดียวเนี่ย แทะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยมะพร้าวลูกเดียวเนี่ย จุม อ๋อจุม เชนั่งก่อนแม่นั่งก่อนแม่เมื่อยน้องดิ ไป เฝ้าน้องก่อน เฝ้าน้องก่อน ขามเฝ้าน้องไง ดูดูแววตาสีหน้าหวงพี่ขามไป สู้ เราต้องแย่งชิง แม่พี่ไม่สู้หรอก <laughs> พี่ไม่สู้หรอกดูฟันจะหักเนี่ย รับบทบาทลิง ลิงน้อยต้อยตีวิต แม่แม่อย่ามาใกล้ได้เปล่า กินไม่ได้ เล่นได้ไหม กินไม่ได้หรอกลูกมันกินไม่ได้หรอก เฮ้ยพี่ละเบื่อน้องจริงเลยแม่ เฮ้ยเซ็งอ่ะ <laughs> เซ็งอ่ะ <laughs> ไม่มีเพื่อนวิ่งเล่นน่ะ น้องหมดแต่แทะมะพร้าวอ่ะน้องหมดแต่แทะมะพร้าวอยู่อ่ะ น้องเป็นลิงอ่ะ เฮ้ย มาดูพุงดิ พุงดิ เช้ามา เฮ้ยถอดใจ ปะ ถอดใจแล้ว ยัง <laughs> ยังสู้ต่อ สู้ไหวแม่สู้ไหว โอ้ยไปเล่นกันดีกว่าเราไปเล่นกันดีกว่า ไม่อยากไปยุ่งกับน้อง พาพี่ไปเที่ยวดีกว่าวันเนี้ยแม่หยุดกี่วันนะไม่หยุดวันเดียวเหรอ หยุดวันเดียวเอง พี่เมฆ พี่เมฆเอามะพร้าวออกจากเอาเอามะพร้าวออกออกออกไปจากตูมหน่อยพี่ไม่มีเพื่อนเล่นเลย ดูสิ ตูมก็แทะแต่มะพร้าวอะ ทนใจพี่เลย
โดม
เอาเลยพี่เมฆจัดการเลยพี่เมฆจัดการเลยพี่เมฆจัดการเลย
เอ่อโดม เร็ว
พี่เมฆจัดการเลย
ชอบมะพร้าวตั้งแต่เด็กเลยนะมันโต โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่า นะอ้วน
ตูม ตูมน้ำมาแล้ว
ทักทายทักทายนะอ้วนหน่อย จูมเอา
มาทักนาลูกมา
เร็วทักทายเขาหน่อยเร็ว
มาทักเร็ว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 น้ำตูมมา
ไม่
ตูมหันมา
ยังยังห่วงมะพร้าวอยู่
ห่วงอยากทักก็อยากทักห่วงก็ห่วง
อ่ะทักหน่อยทักหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออพี่ขามอย่ามายุ่งมะพร้าวจูมนะอย่ามายุ่งมะพร้าวจูมนะ
เอาเขี่ยไว้ก่อน
เชียร์ไว้ก่อน พี่เมฆก็อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
จูมมา
เอาเอาในมะพร้าวก็มะพร้าวก็ดีหน้าก็ดี
อืมยองยองยอง โอ้ยยองกัน
อย่ามายุ่งนะพี่ขามนี่ดูฟันพี่โกน <laughs> ไป นู่นตามน้าเร็วน้ามีของกินไปตามน้าไป เร็ว
น้ามีของกินนะบอกว่าจะไปตลาด
น้าจะไปตลาดแล้ว น้ามีของกินนะจูม
น้าเตรียมของแล้ว
จูม
ตูมจะยอมกัดมะพร้าว หรือ
แม่แม่ดูดูน้องจูมดิ แม่ดูน้องจูมดิ
พี่ไม่โอเคกับน้องตูม
<laughs> พี่ไม่โอเคกับจูมเลยแม่ดูดิ อืม ดูสิ มันกินไม่ได้
ยังยอมอีกดูแม่
สู้ชีวิตมาก
หยุดได้แล้ว
สู้ชีวิตกับการแทะมะพร้าวมาก อยากกินเหรอ จุมกินไม่ได้จุมกินไม่ได้กินยังไงจุมกินยังไงอะแม่ว้ายพี่หาม
ไม่
อืมอืมวุ่นวาย
แล้ว
แม่จุมมันวุ่นวาย มันไปปล่อยวัดเลยไปปล่อยวัดเลย <laughs> ไอ้จูมอดข้าวเลย อ้วน
ขามก็ตัวใหญ่ แล้วก็ข่วนพี่แม่ด้วยตอนให้มือ
เบื่อจังเลย เบื่อจังเลย ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว
ฉา
อิจฉาค่ะอิจฉาพี่เมฆ
อิจฉาอิจฉาพี่เมฆหนูอยากกอดพี่เมฆอ่ะ
ไปกอดยายบ้างไปกอดยายบ้าง
เอาเอารักแล้ว
เออยายบอกรักแล้ว
กอดพี่เมฆไม่ได้เลยอิจฉาเลย
อ่าพี่เมฆกอดยายไม่ได้เลยเราอะเออชอบไปแทรกตัว ขามอ่ะ เออไร้กาด <laughs> นี่ก็ไร้กาดโอ้มอมหมดแล้วตูมเออ เออสุดยอดเลย จบอยู่ที่พี่ขามได้แล้วแม่พี่ได้แล้วพี่ได้มะพร้าวมาครอบครองพี่จ้องอยู่ตั้งนาน อย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะมะพร้าวพี่นะน้าก็ไม่ต้องใกล้นะอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะน้าก็ไม่สนใจนะแม่ก็ไม่สนใจนะ อืมอย่ามาใกล้
เห่าอากาศเหรอลูก หนูเห่าใคร
เอา เห่าไปมั่วนั่นแหละใครที่ใกล้มะพร้าวเนี่ยพี่เพิ่งได้มา
รัศมีสองเมตรห้ามเข้าใกล้เหรอ
ห้ามเข้าใกล้น้าก็อย่ามายุ่ง โอ้โห
เอาเอาเข้าไป
อันนี้ฝีมือใครเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขโมยนี่จะเอาจะเอากล่องนมไปทิ้ง ไม่ได้ขโมยของหนูเลย สุดยอดเลย พี่เพิ่งได้มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้แทะก่อน อืม จูมดิโอ้แม่พี่ขามขโมยจมูกโบเปื้อนเลยจมูกจูมเปื้อนเลย พี่ขามขโมยมาเนี่ย ดูสิพี่ต้องฝ่ายเป็นฝ่ายเฝ้าเลย เห็นไหมเนี่ย
เราจะไปตลาดแล้ว
โอเคแล้วมันจะไปตลาด